สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันรอบเย็นกับการอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับต้นและนิกเช่นเคยครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ให้ต้นกับนิกด้วย ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทุกชิ้นมีใบรับประกันให้จากทางร้าน วันนี้มีงานน่ารักน่ารักหลากหลายชิ้นเลย ถ้าชอบชิ้นไหนแล้วเราก็อย่ารีรอที่จะกดสั่งซื้อเข้ามาแคปรูปภาพส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมของประจำวันนี้กันครับ เริ่มกันที่งานชิ้นแรกนะครับ กับสายสร้อยคอทองคำร้อยด้วยเม็ดทองและเม็ดปะวะหล่ำงานเก่า ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงยา น้ำหนักรวม เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกแปด กรัมนะครับ หน้ากว้างของลูกปัดทองลงยาเนี่ยใหญ่สุดอยู่ที่ประมาณ เก้า มิล ความยาวของสายสร้อย สามสิบจุดห้า นิ้วแบบสวมหัวได้นะครับ ราคาขายส่งต่อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สวยงามจริงๆสำหรับสร้อยคอร้อยเม็ดทองลงยาเส้นนี้ งานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เป็นงานทองเก่านะครับ ที่มีลวดลายแบบเรียบหรูจริงๆ ตัวสร้อยเนี่ยยาวได้ระดับแบบนี้ใส่กับชุดอะไรก็ดูดีมากๆเลยนะครับ ตัวชิ้นงานมาในสภาพที่ดีมากๆเป็นงานเก่างานบ้านคน ตัวเรือนเนี่ยของเอ่อตัวสร้อยเนี่ยเขาก็จะเป็นสายสร้อยโซ่ทองคำนะครับ แล้วก็นำมาร้อยกับเม็ดทองต่างๆ ทั้งเม็ดทองกลมเล็กแล้วก็เม็ดทองกลมใหญ่รวมถึงเม็ดทองกลมลูกปัดลงยา พี่ๆดูที่สีของทองคำประกอบไปด้วยนะครับ สีทองของเขาสีทองสุกเปล่งประกาย ใส่กับชุดไทยๆ เช่นเสื้อลายลูกไม้หรือว่าชุดผ้าไหม ดูดีแล้วก็ดูภูมิฐานมากเลย เดี๋ยวเราไปดูความสมบูรณ์ค่อยๆไล่ดูกัน เห็นไหมครับว่างานลงยาลูกปัดที่ลงยาเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ แล้วก็เม็ดทองแต่ละเม็ดมาในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบบี้เช่นเดียวกัน สายสร้อยที่ยาวๆแบบนี้หายากครับ ถ้าพี่ๆเป็นคนที่ชอบสะสมงานทองอยู่แล้ว งานทองลงยาเส้นนี้น่ามีไว้ใช้ น่ามีไว้เก็บสะสมจริงๆ กด ซี เอฟ กดจองกันเข้ามาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานต่างหูใบโพเรือนทองตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ สิบสองจุดสี่หก กรัมนะครับ ประดับด้วยทับทิมไพลินและก็แก้วหลากสีโบราณ ความยาวช่วง ตัวห่วงเกี่ยวจนมาถึงตุ้งติ้งล่างสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สวยงามลงตัวดูดีมากๆเลยสำหรับงานทองที่มีฝีมือแล้วก็ลวดลายแบบนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเรือนทองเนี่ยเขาจะทำเป็นทรงใบโพนะครับ แล้วก็จะใช้ ตัวเส้นทองเนี่ยค่อยๆขดเป็นลวดลายต่างๆ โดยการเพิ่มสีสันด้วยทับทิมแล้วก็ไพลิน และก็ยังมีตัวแก้วนะคะ เป็นแก้วงานเก่าเนี่ยหลากสีฝังเพื่อเพิ่มสีสันให้กับชิ้นงานด้วย ตัวตุ้งติ้งเนี่ยดูทำให้ชิ้นงานดูหวานแล้วก็ลงตัว เป็นต่างหูงานทองนะครับ งานที่มีฝีมือ สามารถที่จะใช้ประยุกต์ใส่ได้กับทั้งชุดแนวไทยๆนะครับ หรือว่าเป็นชุดสมัยใหม่ใส่ก็ดูดีดูเก๋แล้วก็ดูมีสไตล์ไม่เหมือนใคร งานดีงานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเรือนนะครับก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้รวมถึงห่วงเกี่ยว งานดีๆแบบนี้หายากนะครับ ถ้าพี่ๆรักงานเก๋ๆงานที่มีดีไซน์กดสั่งซื้อมาเลยครับ มากันที่งานต่างหูดอกพิกุลประดับด้วยเพชรลูกโลกนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดหนึ่งสี่ กรัมประดับด้วยเพชรลูกโลกนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของต่างหูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นต่างหูงานดอกพิกุลที่ดีแล้วก็น่าใช้ครับ ตัวชิ้นงานดีไซน์ของเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นเรือนดอกพิกุลใส่กันง่ายๆ ขนาดไม่เล็กเลยนะครับ ใส่ขึ้นหูได้ระดับประมาณนี้ใส่ติดหูได้เลย งานดีงานสวยสมบูรณ์ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะโดดเด่นด้วยการใช้เพชรลูกโลกแบบรองซับมาประดับประดานะครับ ให้เกิดความเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าความสว่างไสวแล้วก็ความวิ้งวิ้งของชิ้นงาน ยิ่งอยู่บนตัวเรือนทองดอกพิกุลแบบนี้ดูดีสามารถที่จะใช้นะครับได้ในทุกๆโอกาส ใส่ติดหูก็ได้ ใส่ได้บ่อยใส่ได้ทุกๆวัน ยิ่งใส่ทุกวัน ยิ่งเพิ่มความสวย งานดีๆแบบนี้ กด ซี เอฟ เข้ามาได้เลยครับ เรามากันที่งานต่างหูทับทิมเรือนไขว้เพชร infinity นะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดเก้าห้า กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าเจียระไนเหลี่ยมเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เม็ด รวม หกสิบสี่ ตัง หน้ากว้างของต่างหูอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คูณ ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หรูดูดีเป็นแบบที่เรียบโก้เน้นที่ดีไซน์จริงๆครับสำหรับต่างหูคู่นี้ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะทำเป็นเรือนไขว้นะครับ เป็นรูป infinity สวยงามแล้วก็จะเดินลวดลายด้วยการใช้ทับทิมพม่า สีสวยเป็นสีชมพูเข้มเจียระไนเหลี่ยมมาค่อยๆฝังไล่เรียงกันไปงานละเอียดจริงๆ แล้วก็เล่นลายขอบด้วยการใช้เพชรเม็ดเล็กๆนะครับ มาประดับเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ตัวล็อกนะครับ แบบห่วงเกี่ยวก็แน่นหนาสมบูรณ์งานดีมากนะครับ แล้วก็น่ามีไว้ใช้กด ซี เอฟ มาเลยครับ มาต่อกันที่งานต่างหูหัวใจ Blue Topaz ประดับด้วยริบบิ้นเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสามเจ็ด กรัม ประดับเม็ดยอดด้วย Blue Topaz เจียระไนรูปหัวใจ แล้วก็ประดับด้วยเพชรทั้งหมด สิบแปด เม็ด รวม สิบแปด ตังหน้ากว้างนะครับ ของตัวต่างหูเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รีบกดจองรีบกดสั่งซื้อมาเลยเห็นสีของ Blue Topaz ไหมครับ สวยเด่นสะดุดตาแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความหวานแล้วก็ความเก๋เนี่ยอยู่ในชิ้นงานเดียวกลมกล่อมมากๆ ตัวชิ้นงานดีไซน์ของเขาจะเน้นให้ตัว Blue Topaz หัวใจเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับ เพราะว่าสีของเขาเนี่ยสวยจริงๆ เป็น Blue Topaz สีสวยแล้วก็กระจ่างเล่นไฟดี ส่วนดีไซน์ของเขาด้านล่างเนี่ยเขาจะใช้เพชรมาทำเป็นเรือนเหมือนริบบิ้นนะครับ ทำให้ตัวชิ้นงานเนี่ยดูน่ารักแล้วก็ดูน่าใช้มีใช้นะครับในในชุดที่ว่าเวลาเราใส่แบบสบายๆเนี่ยบอกเลยว่าคู่นี้จะทำให้พี่ดูโดดเด่นไม่น้อยเลยครับ มากันที่ข้อมือจั่นทับทิมพม่างานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้า จุดห้าสอง กรัมประดับด้วยทับทิมพม่าเผาเก่านะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน หน้ากว้างสูงสุดนะครับของตัวสร้อยข้อมืออยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ความยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท งานดีเหลือเกินครับสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้มีความละเอียดนะครับ ในเชิงช่างของช่างเก่าที่เขาจะมีความ ละเอียดละออแล้วก็มีฝีมือในการจินตนาการลวดลายแล้วก็การฝังเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็เรียบร้อยครับ ตัวเรือนทองแน่นหนาแข็งแรงโดยเฉพาะสายสร้อย เรามาดูที่สายสร้อยกัน เห็นไหมครับ สายสร้อยเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเหมือนโซ่นะครับ แล้วก็ลายแบบนี้จะแข็งแรงแล้วก็แน่นหนา ดูที่ตัวตะขอนะครับ ตะขอใหญ่หนาไม่บางเลย ตัวสีของทับทิมพม่าก็เป็นสีชมพูเข้ม สีหวานมากนะครับ แล้วก็ยิ่งขับกับตัวเรือนสีทองเนี่ยบอกเลยว่าเข้ากันเข้ากันสร้อยข้อมือจั่นทับทิมเส้นนี้ใส่ติดข้อมือได้ครับสำหรับพี่ๆที่รักในงานเก่านะครับ แล้วก็ชอบงานที่ดูไทยๆดูวินเทจ โดยเฉพาะพวกงานทับทิมสร้อยข้อมือเส้นนี้เหมาะมากๆที่จะอยู่บนข้อมืออันสวยงามของพี่ๆจริงๆครับ ถ้าพี่ๆสะสมงานเก่าโดยเฉพาะพวกงานสร้อยข้อมือเส้นนี้ไม่ควรพลาด กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานพลอยแถวประดับเพชรนะครับ วงนี้นี่มีแต่พลอยชั้นดีแล้วก็ราคาดีงามราคาน่าซื้อจริงๆ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดสองห้า กรัม ประดับด้วยนะครับ บุษราคัมซีลอนนะครับ เผาเก่า ทับทิมสยามเผาเก่า แล้วก็ไพลินไทยเผาเก่า พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับด้วยเพชรอีก แปด เม็ด รวม สิบสอง ตัง หน้ากว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดแหวน สี่สิบเก้า ราคาขายส่งต่อเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นแหวนที่ถ้าพี่ๆนะครับสะสมแล้วก็รักงานพลอยดีๆเนี่ย โดยเฉพาะงานทับทิมสยามวงนี้ตอบโจทย์พี่ๆมากๆครับ ตัวพลอยทั้ง สาม เม็ด สีสันกระจ่างใสแล้วก็เล่นไฟสีตัดกันนะครับ เวลาใส่ขึ้นนิ้วก็จะทำให้เด่นน่ามองแล้วก็สะดุดตาไม่น้อยเลยนะครับสำหรับพลอย สาม ชิ้นนี้ ตัวเรือนมาในสภาพที่สมบูรณ์ ก้านแหวนหนาไม่บาง แล้วก็เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีเช่นเดียวกัน งานสมบูรณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ได้พลอยที่มีราคาแพงนะครับ แล้วก็ตัวเอ่อเรือนที่เป็นดีไซน์แบบเรียบๆ เราสามารถที่จะหยิบเขามาใช้งานได้ในทุกๆวัน เป็นแหวนที่เรียกได้ว่าเป็นแหวนวงเก่งสำหรับพี่ๆได้เลย กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานสร้อยข้อมือนาคตุ้งติ้งงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นนาคเก่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดแปดสี่ กรัม ความยาวของตัวสร้อยข้อมือยาวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด เซน แต่ว่ามีห่วงทดนะครับ ปรับลดขนาดได้ สอง ระดับคือ สิบหก เซน แล้วก็ สิบห้า เซน ที่เหลือทำเป็นสายทิ้งไป ราคาขายเพียง เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ประกอบด้วย ตัวตุ้งติ้งเนี่ยที่มีความหมายดีเป็นแบบกระจุกกระจิกแบบน่ารักน่ารักทั้งกระพวนเรียกทรัพย์ แล้วก็กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์รวมถึงมะเฟืองช่วยทำให้เฟื่องฟูในด้าน การเงินแล้วก็การงาน งานดีสายสร้อยนะครับ มาในสภาพที่ดีพร้อมใช้แน่นหนาแข็งแรง เป็นงานที่ใครใส่ก็น่ารักนะครับ สำหรับพวกงานข้อมือนาคตุ้งติ้งแบบนี้ ถ้าพี่ๆรักงานน่ารักน่ารักกด ซี เอฟ มาเลยครับ มาต่อกันที่งานต่างหูมุกเซาซีประดับเพชร ชิ้นงานนี้ไม่อยากพี่ๆละพลาดเลยเพราะว่าเก๋มากๆครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เก้าเค น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าแปด กรัมนะครับ ประดับด้วยมุกเซาซีขนาดประมาณ สิบสาม มิล พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรเหลี่ยมชาร์เปอร์นะครับ แล้วก็เพชรกลมรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า ตังค์ หน้ากว้างนะครับของมุกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร และก็มีหน้ากว้างในส่วนของเพชรอีก หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ อย่างที่พี่ๆเห็นสามารถที่จะใส่ได้สองแบบก็คือใส่เพื่อโชว์มุกด้านหน้า หรือว่าใส่เพื่อโชว์ดอกไม้เพชรด้านหน้า งานดีครับ ตัวมุกเซาซีเนี่ยเม็ดใหญ่เลยขนาดประมาณ สิบสาม มิล ขาวมันวาว มีตำหนิบนพื้นผิวบ้างเล็กน้อยโดยรวมสวยแล้วก็งานอยู่ในสภาพที่ดีจริงๆ ส่วนตัวเพชรอย่างที่พี่เห็นนะครับ เป็นดอกไม้แล้วก็ใช้เพชรขาวเล่นไฟเป็นเพชรเหลี่ยมชัปเปอร์กับเพชรกลมนะครับ ทำเป็นรูปดอกไม้มาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ก้านของต่างหูเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ดี พี่ๆสามารถที่จะหยิบใช้นะครับได้สองแบบเรียกได้ว่าราคานี้สุดคุ้มจริงๆ วันหนึ่งพี่ๆอยากใส่มุกก็โชว์มุกด้านหน้า วันหนึ่งอยากใส่เพชรก็เปลี่ยนเป็นใช้เพชรด้านหน้า งานดีกดจองมาครับ มาต่อกันที่งานน่ารักน่ารักกับงานจี้หัวใจทองคำประดับด้วยหยกพม่าและก็เพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดหนึ่งสี่ กรัมประดับเม็ดยอดด้วยหยกพม่า เจได Type A นะครับ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรอีก สาม เม็ด รวม ยี่สิบเอ็ด ตังหรือตกเม็ดละ เจ็ด ตังเลยนะครับ หน้ากว้างของตัวจี้ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร เล็กกว่าเหรียญบาทเล็กน้อย ราคาขายส่งต่อเพียง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ต้องรีบกด ซี เอฟ รีบกดจองมารัวๆได้แล้วนะครับ สำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาจี้ โดยเฉพาะจี้หยกสักชิ้นหนึ่งไว้ใส่ติดคอใส่กับ สายสร้อยเส้นเล็กๆนะครับ ดูดีมากๆ บอกเลยนะคะว่าจี้ชิ้นนี้หยกของเขาสีสวยจริงๆ สีเขียวเข้ม ราคาดีงามกดจองมาครับ มาต่อกันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ กับสายสร้อยข้อมือบุษราคำบางกะจะประดับเพชร ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ สิบสี่ เค น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สาม กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคำบางกะจะ แปด เม็ดนะครับ รวม แปดจุดห้าสาม กะรัต นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก สี่สิบสอง เม็ด รวม เจ็ดสิบหก ตังค์หน้ากว้างนะครับของตัวช่วงกว้างสุดของสร้อยเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แจ้งความยาวอีกทีนะครับว่าความยาวสร้อย สิบหกจุดหก เซนติเมตรครับ ตัวชิ้นงานโดดเด่นแล้วก็น่ามองมากๆด้วยดีไซน์ครับ เขาจะใช้บุษราคำบางกะจะสีเหลืองน้ำทองเล่นไฟดีนะครับ มา จัดเรียงเป็นแถวโดยการ ใช้เพชรเม็ดเล็กๆเนี่ยขั้นเป็นสายครับ โดยที่เพชรกุหลาบ จะเล่นไฟดีนะครับ ข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิเล็กน้อยโดยรวมสวยนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดีสายสร้อยมาในสภาพที่พร้อมใช้ตัวล็อกแน่นหนาสมบูรณ์ใส่ติดข้อมือได้เลยครับ งานดีจริงๆ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ที่มาเยี่ยมชมแล้วก็มาช็อปกันที่หน้าร้านเป็นจำนวนมากครับ ต้นขอบพระคุณที่พี่ๆทุกท่านเมตตานะครับ แล้วก็ รักในชิ้นงานของร้านเพชรทองบุญพิทักษ์อย่าลืมย้ำอีกทีว่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยนะครับ วันนี้การอัปเดตมาเย็นนิดนึงต้องขออภัยพี่ๆ หลายๆท่านที่รอนาน อขอแจ้งประชาสัมพันธ์ว่าวันพรุ่งนี้จันทร์อังคารพุธขออนุญาตหยุดสามวันนะครับ เราจะพบกันอีกทีคือวันพฤหัสบดีกับการอัปเดตของสวยๆ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง พบกันวันพฤหัสนะครับ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย